วันนี้ผมเฟรดีพัทยานะครับ 0864153919 เฟรดีพัทยาวันนี้มาดูรถกายวิสกี้ไฟเหลือคันสุดท้ายแล้วนะ ปี 24 นะ ราคาพิเศษจริง ๆ นะครับ คันนี้ก็ ของแต่ง ก็เยอะนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้น้อยนะ เดี๋ยวกลับรถมาให้ดูดีกว่า มีไม้อยู่ไม่เป็นไรนะ เสียงได้ยินนะครับ คันนี้ก็แต่งไปนะ ก็ไม่ได้ อะไรมาก ท่อก็เป็นฝาล่าง2ออก1คอไม่บอมนะ กันล้มหลังฮาร์เลย์ของศูนย์นะครับ แล้วก็บางไข่ แล้วก็ชุดพิงหลัง docking ของฮาร์เลย์ สวยๆ พิงหลังเตี้ย docking นี่ครับสายหัวเทียนสีส้มนะ สายหัวเทียนคันนี้เปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่หมดเลยนะครับ ชุดแฮนด์ก็เป็นฟ้าลั่น แฮนด์เป็น FM นะ ตัวนี้คือใช้สายเดิมได้หมดทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แค่นี้เองนะ มันสวยแล้วอะแต่ผมลองนั่งให้ดูผมสูง182นะ แฮนด์พอดี ใช้สายเดิมได้หมดทุกอย่างนะครับแฮนด์เป็น FM แฮนด์ตัวนี้เป็น 2.5 นิ้วนะ จบสวยๆลองเบิ้ลให้ฟังนะ เอาไมค์ไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องใกล้มากเลยเพราะอันนี้ไมค์ไม่ได้อยู่ ยังไม่ได้จูนนะคันนี้ยังไม่ได้จูนนะถ้าจูนแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ปิดไมค์ เตรียมส่งป้ายเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็อย่าลืมมาตอนนี้เหลือแค่ 2 สีนะ รถกาย ตอนนี้ก็กลางเดือนมีนาจะเข้างานมอเตอร์โชว์นะครับ 0864153919 เฟอร์ดี้พัทยานะ ตอนนี้เหลือแค่สีวิกกี้ไฟกับบูบัต2สีเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยแล้วราคา 1,747,000 บาทนะ สนใจก็ 0864153919 เฟอร์ดี้พัทยายังไงก็บอกจอดออกก็ได้ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับ